สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน Thai raths TV ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเครื่องบิน OV-10 Bronco ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่เบา และสังเกตการณ์ที่มีเรื่องราวน่าสนใจมาก มาเริ่มกันเลยครับ OV-10 Bronco เป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท North American Rockwell ของสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อให้เป็นเครื่องบินปฏิบัติการใกล้ชิดต่อศัตรู Counter Insurgency คอย และงานสังเกตการณ์ภาคพื้นดินจุดเด่นคือสามารถทำงานจากสนามบินที่มีสภาพดินแข็งหรือถนน และไม่ต้องใช้เครื่องมือช่วยเริ่มระบบ ออกแบบมาเน้นความเรียบง่ายแต่ทนทานและใช้งานยืดหยุ่นสูง วิกิพีเดีย ออฟ สิบ เอสควอดรอน ดอท คอม การบินทดสอบครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และถึงขั้นนำมาใช้งานจริงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่ง OV-10 มีความสามารถพิเศษในการบินช้าๆได้ไกลและอยู่ในพื้นที่ได้นานกว่าเครื่องบินเจ็ตทั่วไป ด้วยการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบโปรพสองตัว สร้างความประหยัดน้ำมันและระยะบินที่ยาวกว่า วิกิพีเดีย ออฟ สิบ เอสควอดรอน ดอท คอม ตัวเครื่องโดดเด่นด้วยโครงแบบลำตัวคู่ twin boom มีห้องนักบินทรงกระจก Greenhouse Cockpit มองเห็นรอบด้านเหมาะกับงานสังเกตการพื้นที่ด้านหลังลำมีช่องให้บรรทุกทั้งอาวุธ น้ำหนักบรรทุกสูงสุดราว สามพันสองร้อย ปอนด์หรือรับคนได้ ห้า นายหรือผู้ป่วยบนเปลพร้อมพยาบาลได้ Hurlburt Field Air Force Base วิกิพีเดีย สเปคพื้นฐานเช่นความยาวราว สี่สิบเอ็ด ฟุต เจ็ด นิ้ว กว้างปีก สี่สิบ ฟุต สูงประมาณ สิบห้า ฟุต น้ำหนักสูงสุดราว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์ ความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง พร้อมความสูงบินทะลุ สองหมื่นหกพัน ฟุต ระหว่างบินจริง แต่ในปฏิบัติการจริงเช่นในเวียดนามอาจขึ้นได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุต ด้วยสภาพภูมิประเทศที่ซับซ้อน Hurlburt Field Air Force Base วิกิพีเดีย ในช่วงสงครามเวียดนาม OV-10 ถูกใช้เป็นเครื่องบินควบคุมการบินสนับสนุนภาคพื้น Forward Air Control เอฟ เอ ซี นำทางเครื่องบินโจมตีและบินสำรวจนอกจากนี้ยังใช้ในภารกิจหลากหลาย เช่นบอกเลงปืนใหญ่กำกับจุดตกลูกระเบิดสังเกตการณ์และปฏิบัติการทางชายฝั่ง วิกิพีเดีย Hurlburt Field Air Force Base เครื่องบินรุ่นต่างๆ เช่นรุ่น A ใช้งานทั่วไป รุ่น B สำหรับลากเป้าให้เครื่องยิงระบุว่าประเทศเยอรมนีสั่งทำรุ่น B สำหรับลากเป้า สิบแปด ลำและรุ่น C OV-10C สำหรับไทยมี สามสิบสอง ลำสั่งเข้าประจำการช่วงต้นปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เอส วิกิพีเดีย แฮนวิกิในประเทศไทยกองทัพอากาศไทย อาร์ ที เอ เอฟ ใช้ OV-10C ในภารกิจคอยมาก่อนและแม้ว่า เอฟ ห้า อี จะเข้าประจำการแต่ OV-10 ก็ทำคะแนนดีในการแข่งขันทิ้งระเบิด แล้วตั้งในบางช่วงยังใช้เป็นเครื่องบินป้องกันอากาศด้วย โดยในปี สองพันสี่ ไทยบริจาคเครื่องบินจำนวนมากให้กับกองทัพอากาศฟิลิปปินส์ ปัจจุบันมี OV-10 หลงเหลืออยู่ในประเทศไทย สาม ลำแสดงในพิพิธภัณฑ์เช่นที่พิพิธภัณฑ์กองบิน สี่สิบเอ็ด เชียงใหม่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศที่กรุงเทพมหานคร และประดับหน้าวิง ห้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แฮนวิกิ วิกิพีเดีย living warbird dot com นอกจากไทย OV-10 ยังถูกส่งออกไปยังประเทศอื่น เช่นอินโดนีเซียซื้อ สิบหก ลำมาใช้ภารกิจในทามอเกิดปฏิบัติการคอยและใช้งานในอาเช่จนกระทั่ง สองพันเจ็ด มีอุบัติเหตุและระงับการใช้งานในภายหลัง วิกิพีเดีย ว่าในฟิลิปปินส์มี OV-10 ประจำการจำนวนมากจากของอเมริกาและที่ไทยบริจาคให้ทีมโจมตีใช้ในสงครามกับกลุ่มก่อการร้ายหลายครั้ง เช่นสอยที่เจาะลุยบ้านโจโล หรือในมาราวีในปี สองพันสิบเจ็ด สหรัฐเตรียมปลดระวาง OV-10 ในฟิลิปปินส์แล้วภายในปี สองพันยี่สิบสี่ และเลิกบริการไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ วิกิพีเดีย นอกเหนือจากงานรบ OV-10 ยังถูกใช้โดยหน่วยงานอย่าง นาซา เพื่อศึกษาวิทยาศาสตร์การบินความเร็วต่ำและการรบกวนเสียงที่ปลายปีก รวมถึงหน่วยงานอื่นๆ เช่นกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ใช้ OV-10 ในภารกิจปราบยาเสพติดบางลำถูกปรับแต่งให้ฉีดสารเคมีเพื่อพ่นสารกำจัดพืชผิดกฎหมาย และหน่วยควบคุมไฟป่าแคลไฟและ Bureau of Land Management ใช้ OV-10 เป็น บินนำ ให้เครื่องดับเพลิงทางอากาศทำเครื่องหมายแนวไฟบนเปลือกโลก วิกิพีเดีย โดยสรุป OV-10 Bronco เป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาให้ใช้งานในพื้นที่ทุรกันดาร เชื่อถือได้ใช้งานได้หลากหลายทั้งงานรบงานสนับสนุนหน่วยควบคุมไฟและงานวิจัยแม้จะเป็นเครื่องบินเก่าที่ถูกปลดประจำการไปแล้วในหลายประเทศ แต่ OV-10 ก็ยังทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์ และภาพลักษณ์อันทรงพลังของเครื่องบินรุ่นนี้ยังทำให้คนยังพูดถึงจนถึงวันนี้ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แอนด์กด Subscribe ช่องไทย
Rat TV ของเราเพื่อรับชมคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ